ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบักโมอีกเนาะครับเนาะ พามาอัปเดตครับ บรรยากาศครับ ตอนเช้าๆ เนาะครับเนาะ ก็สิพามาย่างเบิ่งหน่วยบักโมครับ กำลังเริ่มเห็นหน่วยครับ หน่วยเพิ่นก็สิบ่ดกปานใดเด้อครับ ครับ หน่วยบ่ค่อยมีหน่วยใหญ่ดอกครับ เพิ่นก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ บ่ทนตะไลกาครับพี่น้องเอ้ย ครับ หน่วยของเพิ่นก็สิพอได้อยู่ครับนี่ ครับ ตัวนี้เป็นแตงโมแบกแจกเนาะครับเนาะ ครับ พามาย่างเลาะเบิ่ง ก็สิมีหน่วยอยู่สองสามแถวครับนี่ ทางนั้นเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีหน่วยครับ ครับ พามาเลาะเบิ่งครับนี่ มือใหม่เนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้ปลูกปานใดนะครับ <laughs> ก็สิมีแต่หน่วยรุ่นกลางครับ หน่วยงามๆ แต่ว่ารุ่นใหญ่บ่มีปานใดครับ พามาเบิ่ง รุ่นนี้ เก็บรุ่นนี้ออกก็สิไถปลูกใหม่ครับ สิใส่น้ำหยด สิลองเบิ่งครับ ปลูกหม่องเก่า ลางช่องเพิ่นก็ว่าปลูกหม่องเก่าได้ ลางคนเพิ่นก็ว่าปลูกบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ผมก็สิลองเบิ่งครับ ต้องลองเบิ่งเองครับ หน่วยดำๆ มุ่นๆ งามอยู่ครับนี่ พามาเบิ่งตอนเช้าๆ ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับนี่ ไซส์ใหญ่ของเพิ่น ครับ ย่างเบิ่งเรื่อยๆ ครับ อย่าทันเบียกันเด้อครับนี่ ดินเพิ่นแห้งแฮงเนาะครับเนาะ ปลูกถ่าฝน ฝนก็บ่ตกจักเทื่อครับนี่ จนแตงโมสิได้เก็บแล้วครับ หน่วยติดกันแท้ตัวนี้ โอ้ย <coughs> ปลูกไอ้สามสายพันธุ์เนาะครับเนาะ อยู่นี่ <coughs> ครับ เครือของเพิ่นก็งามอยู่ครับนี่ รอบนี้บ่ขอหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอแต่ทุน จักสิได้คืนบ่ครับ <laughs> ครับ พามาย่างเบิ่ง หน่วยเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกครับ เพิ่นสิบ้าเครือแหน่จักหน่อย บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ปลูกหาความรู้ไปเรื่อยเนาะครับเนาะ <coughs> โซนนี้สิเป็นพันธุ์เอ็กตร้าครับนี่ โซนเอ็กตร้า มีแต่เครือครับพี่น้อง <coughs> ทำใจครับ ก็มีได้มีเสียเนาะครับเนาะ ครับ ปลูกหาความรู้ไปเรื่อยๆ ครับนี่ ก็เบิ่งในช่องยูทูบแหน่ ก็ตัวใดก็เบิ่งอันนั้น เบิ่งนำเพิ่นนำนะครับ เจ้าของก็เฮ็ดเองนำครับ ซุเทื่อผมปลูกก็บ่ได้ตัดเครือเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกแต่กี้เพิ่นก็ปลูกแบบ เอาไว้เครือละสองหน่วยเนาะครับ บ่ได้ตัดเครือ เครือละสองหน่วย กะว่ามันเป็นหน่วยส่ำกำปั้นนี่เพิ่นก็จั่งตัดเครือออกครับ ปลูกแบบดั้งเดิมแต่กี้เนาะครับเนาะ อันนี้ผมสิตัดยอดครับนี่ ผมตัดยอดหมดเลยครับ หน่วยก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ มันก็อยากให้มันมีหน่วยล่ะ มันก็บ่มี ยาฉีดก็บ่ค่อยได้ฉีดครับ เพิ่นเป็นดอกก็รดแหน่ มาฉีด ฉีดแหน่ เซียนเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ว่า ฉีดยาแฮงโพด ดอกมันบ่จับ เพิ่นว่า ผมก็บ่ค่อยได้ฉีดนะครับยา ก็ถือเป็นประสบการณ์เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้สิเป็นเอ็กตา พามาย่างเลาะย่างเบิ่ง อย่าทันเบื่อเด้อครับเด้อ อย่าทันเบื่อกันเด้อ ครับ หน่วยเพิ่นก็บ่ปานใดดอกครับนี่ ผมว่ามันขาดน้ำครับ ช่วงเช้าช่วงแลงก็กา โอ้ กาก็หลายแฮงครับ กา กาก็มาเจาะ บ่แม่นเจาะแต่กาเด้อครับ นกเอี้ยงก็เจาะคือกันครับ <coughs> โอ้ย ไอ ขออภัยเด้อครับเด้อ ไอ ครับ ฝั่งนี้เอ็กตาเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้สิเป็นซอนยาแม็กครับ ซอนยาแม็กหน่วยเพิ่นสิลายๆ เนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าพันธุ์นี้ผมมักอย่างหนึ่งครับ เพิ่นยามผ่าออกเพิ่นหอมนะครับ หอม เนื้อเพิ่นสิหยาบๆ ครับนี่ ครับ ซอนยาแม็ก <coughs> ตัวนี้ก็มีหน่วยแหน่อยู่ครับ หน่วยเพิ่นงามๆ ครับพี่น้อง ครับ พามาเลาะเบิ่ง หน่วยเพิ่นก็กอหล่อแคแลเนาะครับเนาะ <coughs> ก็หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่ บัดนี้ก็สิพามาเบิ่งฟักทองเนาะครับเนาะ ฟักทองปลูกไว้ ฟักทองก็บ่ทันได้รดน้ำคือกันครับพี่น้องเอ้ย ครับ <coughs> นี่ครับ ฟักทองของเฮา กำลังทาวเครือออกครับนี่ ฟักทองลายข้าวตอกเนาะครับเนาะ <coughs> มาลุ้นนำกันเด้อครับ ว่าสิได้บ่ครับ ใบเพิ่นก็ใหญ่ครับ เปิงเคิงเปิงเคงเลยครับ ปลูกป่องหนึ่งครับ ฟักทอง โอ้ย น้ำหมอกลงเปียกหมดครับพี่น้อง ครับ กำลัง ดอกเพิ่นบ่ครับ กำลังขึ้นจุกุจิกิครับ ดอกบ่มี เป็นหมากน้อยเลยครับพี่น้อง แต่อันนี้หยังผมก็เบิ่งบ่เป็นคือกัน กำลังปลูกเนาะครับเนาะ โอ้ แมงบ้ง บ้งจอนะครับ ครับผม ฟักทองเฮาก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นครับ ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ ก็สวัสดีครับ